สวัสดีและต้อนรับสู่ช่องตี๋อ้วนทีเด็ดบอลเต็งครับ สามสิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า กลางสัปดาห์ครับวันนี้ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนลีกรอบ qualify phase เหมือนเดิมครับวันนี้โอ้โหเจ็ดคู่เลยนะมีตกหล่นไปด้วยแต่ว่าเดี๋ยวไปตามกันเอาแล้วกันแต่ตรงนี้ครับเจ็ดคู่วินตี๋วิเคราะห์ให้ทั้งเจ็ดคู่ตามผังตามตารางตรงนี้เลยแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปสรุปผลบอลคร่าวๆครับสองวันที่ผ่านมากับปักหมุดวีเป็นอย่างไรบ้างครับไปดูผลงานปักหมุดวีที่ส่งให้เพื่อนๆในไลน์ของตี๋กันหน่อยฮะสำหรับปักหมุดวีที่ผ่านมาครับในค่ำคืนวันจันทร์เนี่ยเฮลซิงกิเข้าวินครับเอฟบอกก็เข้าวินไปอย่างที่สรุปให้ในวันก่อนส่วนคู่ที่โดนไปก็คือชอนเดใจครับนะสองวินแล้วในการส่งทีเด็ดให้เพื่อนๆครับในรอบดึกเนาะส่วนคู่เช้าที่เมื่อวานติดค้างกันไว้ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาสรุปให้ก็คือคู่ของอาไวครับพวกเขาสามารถคว้าชัยจากโบตาโฟโกได้ถึงห้าประตูต่อศูนย์เลยนะก็กดขาดครับ ยิงไป ห้าศูนย์ เข้าวินกินเต็มครับตี๋ให้ต่อไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ใครตามก็ยินดีด้วยครับสนใจรับแนวทางแบบนี้กับปักหมุด วี ไอ พี มาพบกับตี๋ได้ครับแอดเทียวน้องสามหรือคลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับแนวทางเพิ่มเติมหากเพื่อนๆสนใจก็มาพบกันได้ถ้ายังไม่สนใจไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันก็ไปลุยวิเคราะห์ด้วยกันตรงนี้ครับไปครับฝากกดถูกใจแล้วก็ Subscribe เพียงเท่านั้นพอไปครับไปลุยกันวันนี้เจ็ดคู่วินพาไปที่ Red Bull Arena กันก่อนเลยครับในบ้านของ Red Bull ซาบวกพวกเขาจะเปิดรังรับการมาเยือนของ เอส เค บานจะเตะกันช่วงตีหนึ่งสี่สิบห้านาที โดยผลงานของเจ้าบ้านซาบวกครับชนะได้สามจากหกเกมเสมอหนึ่งแพ้สองผ่านราคาได้เพียงครั้งเดียวล่าสุดเนี่ยกดคู่แข่งไป สี่ศูนย์ นะในบอลถ้วยออสเตรเลียเนี่ยพวกเขาก็ผ่านราคาไม่ได้ครับต่อถึง สี่จุดสองห้า สูงนัดเดียวครับจากหกเกมท้ายถือว่าเรื่องของราคาทำได้ไม่ค่อยสวยครับสำหรับ Red Bull ซาบวกส่วนทางฝั่ง เอส เค บานครับล่าสุดเนี่ยแพ้ซาบวกมา สี่หนึ่ง ก็ถือว่ามีเวลาพักมากกว่าครับตรงนี้ให้เกมก่อนหน้าพวกเขาชนะได้สองเสมอหนึ่งและแพ้บวกไปอีกสองครับก็มีผลงานในช่วงนี้ที่ย่ำแย่ทีเดียวเรื่องของราคามาทรงเดียวกันครับคือผ่านแค่ครั้งเจ้าอีกหนึ่งและที่อีกสี่เกมเนี่ยเสียหมดเลยสูงสองต่ำสี่นัดด้วยกันเอทูเอสก็เกมแรกนั่นแหละครับที่พวกเขาเจอกันซาบวกเอาไปต่อครึ่งลูกนะถล่มไป สี่หนึ่ง ครับเรื่องของเรทราคาก็แน่นอนชิวๆสูงไปครับพูนะเกมวันนั้นขออภัยฮะ หนึ่งจุดสองห้า นะครับวันนี้ไหลขึ้นมาลูกครึ่งก็เป็นอีกช้อยต้องเลือกกันเอาครับตรงนี้สูงต่ำสามลูกแต่อันนี้ขยับขึ้นชัวร์ฮะ สามจุดสองห้า ด้วยกัน รูปเกมนัดแรกเนี่ยคือทางฝั่งของ เอส เค บานขึ้นมาปุ้นเปี้ยนทางฝั่งซาบวกได้นะแต่คุณภาพนักเตะครับตรงกลางมันสู้ไม่ได้ปุ้นเปี้ยนหน้าบ้านแต่ว่าจบไม่ลงฮะนั่นคือปัญหาอยู่แล้วสำหรับฟุตบอล ที่มันคนละเกรดกันคือมองอย่างนั้นได้เลยเพราะว่าซาบวกเนี่ยมีประสบการณ์ใน ucl อยู่แล้วครับพวกเราเนี่ยเห็นพวกเขาเกือบทุกปีในการลงแข่ง qualify รอบสองนี้ครับตี๋มองว่าบานเนี่ยยังไกลแล้วก็ห่างกับซาบวกเหลือเกินไม่น่าไหวว่ะวันนี้เตะในบ้านของทางฝั่งซาบวกด้วยแล้วก็กดมาต่อที่ หนึ่งจุดสองห้า หรือว่าลูกครึ่งเนี่ยถือว่าอยู่ฝั่งซาบวกได้นะลงเตะในบ้านสกอร์รวมครับยังไงก็ต้องไปสูงขยับขึ้นแบบนี้ สามหนึ่ง มีให้เห็นแน่นอนสกอร์แถวๆนี้นะตามมุมมองตีนะก็จัดไปครับหากเห็นด้วยสนามสองที่โทฟิกเบรามอฟครับเกมนัดนี้คาราบักเจ้าบ้านนะจะเปิดรังรับการมาเยือนของเชลบอนห้าทุ่มครับเกมนี้เปิดสนามแรกเลยคาราบักเจ้าบ้านครับหกเกมท้ายชนะสามแพ้สามผ่านราคาได้สามครั้งกับสามเกมที่เปิดออกมาในช่วงอุ่นเครื่องเนี่ยฟอร์มแย่มากนะแต่ว่าโหล่าสุดเอาเชลบอนไป สามศูนย์ เลยเรื่องของเรทราคาเนี่ยก็มาสวยทีเดียวครับทุกเกมที่เปิดออกมาพวกเขาผ่านได้เชลบอนครับหกเกมท้ายชนะสามเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเกมในลีกผลงานยอดเยี่ยมทั้งห้าเกมครับแต่ว่าในบอลถ้วยขออภัยครับในลีกผลงานดีแล้วก็รอบก่อนเนี่ยผ่านลินฟิลมาได้แต่ว่าเกมล่าสุดกับคาราบักเนี่ยย่อยยับหมดทรงเลยครับผ่านราคาได้สี่ครั้งเจ้าหนึ่งเสียหนึ่งสูงสองเจ้าหนึ่งและต่ำไปสามเกมด้วยกันครับโดยการพบกันล่าสุดจบ สามศูนย์ ครับคาราบักออกไปต่อถึงบ้านเชลบอนกดขาดหลุดลุ่ยฮะตรงนี้สูงด้วยเกมนัดนั้นวันนี้เปิดมาสองลูกครับสูงต่ำ สามจุดสองห้า ด้วยกันคาราบักในบ้านทั้งๆที่มีในเป๋าแล้วสามลูกนะแต่นี้ต้องตรองดีๆนะครับคือด้วยรูปเกมนัดแรกเนี่ยคล้ายๆกับคู่เมื่อสักครู่ครับการครองบอลทุกอย่างใกล้เคียงกันแต่ว่าจังหวะจบตรงกันข้ามเลยครับคาราบักกดไปสิบหกตรงกรอบไปครึ่งหนึ่งที่แปดครั้งเป็นประตูมาสามครั้งด้วยกันครับคุณภาพดีกว่าชัดเจนครับในส่วนของเกมรุกแน่นอนว่าเฉียบคมมากกว่าส่วนทางฝั่งเชลบอนเนี่ยต่อกรได้แต่ว่าในจังหวะจบเนี่ยพวกเขาได้แค่ปนเปลี่ยนครับแล้วก็ครองบอลเข้าไปเข้ามาไปไม่ถึงบ้านของคาราบะครับจังหวะจบน้อยมากๆนะทั้งๆที่โอกาสครองบอลเนี่ยเหนือกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยและพวกเขาจบไปแค่สี่ครั้งเท่านั้นครับเกมนี้ในบ้านคาราบักถือว่าเป็นงานที่โคตรจะยากครับไม่น่าจะทำได้แล้วหมดพลังใจแน่นอนโดนไปก่อนแล้วด้วยสามเม็ดตีย้ำชัยไปที่คาราบักนะเกมนี้ต่อที่สองสกอร์ต้องชอบนะไม่ชอบอย่าไปนะครับคู่นี้ต่อค่อนข้างจะแพงเลยส่วนสกอร์รวมฮะตีมองไปที่ต่ำครับ สามจุดสองห้า คาดว่าจะมาฝั่งเดียวเอาที่ชอบเลือกที่ใช่เลือกให้ถูกแล้วกันครับคู่นี้ตีชอบทางฝั่งสกอร์ต่ำมากกว่านะเกมนี้อาจจะมาแค่ฝั่งเดียวจริงๆครับจัดไป คู่นี้ก็ซัดกันขาดแล้วครับมาโม่โดนกับริการฮะรอบเที่ยงคืนมาโม่เนี่ยหกเกมท้ายชนะทุกนัดครับพวกเขาอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีมากๆนะเอาชนะได้แล้วก็ผ่านราคาได้ทั้งหกเกมเลยสูงไปห้าต่ำแค่นัดเดียวล่าสุดเอาชนะบามาปอสมาได้ครับที่ สามสอง ก่อนหน้าก็กดลิกาไป สี่หนึ่ง โอ้โหถือว่าเกมรุกเนี่ยโคตรเดือดฮะนาทีนี้เกมนึงเนี่ยเฉลี่ยตรงนี้นะเอาแค่สายตาเนี่ยประมาณสามลูกอะไม่ไม่ต่ำกว่าสองเอาง่ายๆครับส่วนทางฝั่งด้วยการหกเกมท้ายเนี่ยชนะห้ามีแพ้ไปหนึ่งเกมล่าสุดกลับไปเล่นในลีกก็ระเบิดอารมณ์ครับถล่มคู่แข่งไป หกสอง ราคาห้าเกมผ่านได้สามเสียสองสูงตลอดสามเกมท้ายที่ลงสนาม มีโอกาสได้พบกันสองครั้งครับมาโมเอาชนะในเกมอุ่นเครื่องได้ หนึ่งศูนย์ และต่อมาครับใน ucl ล่าสุดเลยจบ สี่หนึ่ง เรื่องของเรราคาเปิดมาแค่เกมล่าสุดครับจบไปที่ สี่หนึ่ง ก็แน่นอนครับมาโมผ่านได้สบายจบสกอร์สูงด้วย ก็เหมือนเดิมครับตามทรงเดียวกับคู่อื่นเลยก็ต่อแพงเหมือนเดิมที่ลูกครึ่งสูงต่ำสามลูกครับแพงกว่าเกมแรกด้วยเพราะว่าเกมแรกเนี่ยลิกาเตะในบ้านเนาะมาโมต่อแค่ปอๆเท่านั้นเองนะคือมัน วัดเชิงคุณภาพได้แล้วอ่ะเพราะว่าเกมแรกมันจบลงไปแล้วครับแล้วมันก็ทำให้เห็นภาพแล้วว่ามาโม่เนี่ยคุณภาพดีกว่าริการ์ดแค่ไหนทำให้เกมวันนี้เนี่ยแม้ว่าจะกดห่างไปแล้วถึง สี่หนึ่ง ซึ่งไม่มีความจำเป็นเลยครับที่ทางฝั่งมาโม่แม้จะเตะในบ้านเนี่ยจะต้องเปิดลุกแลกใส่ทางฝั่งริการ์ดแต่ว่าถือว่าเล่นด้วยความรัดกุมแล้วก็ตามสไตล์ของพวกเขาอยู่แล้วที่เคยเล่นกันมาปกติอย่างที่กล่าวไปครับในช่วงเช็คฟอร์มก็คือนัดหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองเม็ดพวกเขามีตลอดครับสำหรับมาโม่เกมรุกอย่างดุเดือดมากๆแล้วก็น่าจะทำได้นะเกมนี้ที่ลูกครึ่งเนี่ยปักหมุดไปที่มาโม่เน้นที่มาโม่นะครับส่วนสกอร์รวมไปสูงครับตีไม่เน้นตรงนั้นแต่ว่าที่มาโม่เนี่ยเน้นได้จัดไปคู่นี้เกมนี้เนี่ยยังใกล้กันครับนี่คือคู่แรกเลยนะที่สถานการณ์ไม่ได้ต่างกันไกลสเตโอบูคาเรสต์ครับเกมวันนี้พวกเขาเปิดรังของพวกเขาพบสเกนดิจาครับในรอบเที่ยงคืนครึ่งเอาที่ฟอร์มของเจ้าบ้านกันก่อนครับสเตอัวช่วงนี้ไม่ดีไม่เข้ารูปเข้ารอยเท่าไหร่ครับในลีกก็แย่นะล่าสุดก็แพ้มาสรุปตรงนี้ครับหกเกมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามล่าสุดแพ้กับฟาลูคอนสแตนตาไปที่ สองหนึ่ง ก่อนหน้าก็นั่นแหละครับไปเยือนสเกนดิจาพวกเขาก็แพ้มา หนึ่งศูนย์ ซึ่งเอาไปต่อคู่แข่งด้วยนะแต่ว่ากับฟาลูเนี่ยพลิกเลยครับต่อลูกหนึ่งแพ้ สองหนึ่ง ราคาตลอดในช่วงหกเกมท้ายผ่านได้เพียงแค่ครั้งเดียวสูงไปสองจากหกเกมสเกนดิจาครับหกเกมท้ายชนะสองเสมอสามล่าสุดอุ่นเครื่องครับวอร์มรอแต่ไปแพ้ให้กับเชคูปิมาที่ หนึ่งศูนย์ แต่ก็นั่นแหละครับอุ่นเครื่องอ่ะไม่เต็มที่เหมือนวอร์มร่างกายรอเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในซีซั่นเนาะก็ต้องการเกมเพื่อที่จะรักษาสภาพร่างกายของนักเตะด้วยก็ทำให้เนี่ยไปพลาดแพ้มาแต่มันไม่ได้เสียหายเลยไม่ใช่เกมทางการครับเกมแรกเนี่ยต่อที่ครึ่งลูกนะสำหรับสเตอัวแล้วก็แพ้มาครับจบต่ำแน่นอนครับมีลูกเดียว แต่วันนี้เนี่ยเปิดมาต่อแพงเลย หนึ่งจุดเจ็ดห้า สูงต่ำอยู่ที่สามสกอร์ด้วยกันครับคือเว็บแรกเนี่ยตีเชื่อเลยว่าอย่างไรเนี่ยใครๆก็มองทีมรองเพราะว่าเกมแรกก็พลิกเอาชนะได้จังหวะจบของเจ้าบ้านสเตอัวเกมแรกเนี่ยเยอะนะครับสิบหกครั้งแต่ไม่คมนั่นคือปัญหาใหญ่ของพวกเขาในช่วงนี้เลยเพราะว่าเกมล่าสุดในลีกกับฟารูคอนสแตนตาเนี่ยพวกเขาก็มีจังหวะจบเยอะคอมบอลได้เยอะแต่จบไม่ได้ครับนั่นคือปัญหาใหญ่ในนาทีนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากแล้วครับเกมวันนี้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แต่ว่ากันต่อในไลน์แล้วกันคู่นี้ยังไม่ชัวร์จริงๆครับไปที่ต่ำก่อนเลยตรงนี้เน้นได้ที่ต่ำครับพานาธิไนกอสพบเรนเจอร์ครับรอบตีหนึ่งโดยผลงานของเจ้าบ้านพานาครับพวกเขาเตะล่าสุดก็กับเรนเจอร์นี่แหละห้าเกมก่อนหน้ามีชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมครับผ่านราคาได้สองจากห้านัดสูงสองต่ำสามเรนเจอร์ครับหกเกมท้ายชนะสามเสมอสามไม่แพ้ใครล่าสุดอุ่นเครื่องกับมิดเดิลสโบจบสองประตูต่อสองครับผ่านราคาได้สามครั้งเสียสองและเจ้าหนึ่งนัดสูงห้าต่ำหนึ่งครับโดยการลงเตะที่พบกันมาเนี่ยทั้งหมดโอกาสได้เจอกันทั้งหมดห้าครั้งพานาเอาชนะได้หนึ่งครั้งและเสมอสามครั้งครับเรนเจอร์ก็เพิ่งชนะได้เกมล่าสุดเนี่ยแหละครับเป็นครั้งแรกเลยที่เจอกันตั้งแต่ปี สองพัน ต้นพวกเขาพัฒนามาได้ดีครับแล้วก็คุณภาพตอนนี้ค่อนข้างจะเหนือกว่าพานาธิไนกอสผ่านราคาได้สบายครับในเกมวันนั้นต่อครึ่งลูกซึ่งวันนี้ก็เปิดมาครึ่งลูกเป็นพานาธิไนกอสเปิดมาต่อบ้างครับสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งด้วยกัน คือจากเกมแรกเนี่ยมีตุนไว้แล้วสองสกอร์สำหรับรูปเกมจากนัดแรกครับทางฝั่งของเรนเจอร์ก็ได้ผู้รักษาประตูอย่างแจ็คบัตแลนครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเซฟทีมไว้ได้ครับโอ้โหมีจังหวะเซฟเยอะแน่ๆเพราะว่าจบไปทั้งหมด สิบสี่ ครั้งนะสำหรับพานาธิไนกอสค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดหก ครับก็คือควรมีประตูอย่างน้อยในหนึ่งลูกแต่เป็นแจ็คบัตแลนครับที่เป็น Man of the Match ในเกมนั้นเซฟทีมไว้ได้ซึ่งเกมวันนี้เนี่ยแน่นอนพานาในบ้านเปิดเกมรุกใส่เรนเจอร์แน่นอนเพราะว่าพวกเขาต้องการชัยชนะแล้วก็ปัญหาก็คือจากนัดแรกครับผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแรกของเกมเนี่ยพวกเขาไปโดนใบแดงสำหรับพานาเทไนกอสนะทำให้ทางฝั่งเรนเจอร์บวกประตูเพิ่มมาได้เกมนี้กลับสู่สถานการณ์ปกติมีโอกาสแก้ตัวครับสิบเอ็ดคนเท่ากันก็เป็นโอกาสของพวกเขาบ้างแล้วแต่ตีก็ยังมองว่า ทางฝั่งเรนเจอร์เนี่ยดูจะเหนือกว่านะเกมนี้ ไปทีมรองครับรองที่ครึ่งลูกคาดว่าจะรักษาสกอร์นี้ไว้ได้และอย่างน้อยเนี่ยเกมนี้พวกเขาไม่แพ้แน่สำหรับเรนเจอร์และไปที่สูงครับสมมุติจัดไปแม้ว่าในบ้านของพานาเทเนกอสก็ตามครับน่าเน้นนะคู่นี้ตีค่อนข้างชอบครับมัคคาบี้เทลอาวีฟครับดวลกับปาปอสเกมนี้เตะกันตีหนึ่งครึ่งเตะกันที่เซอร์เบียนะครับด้วยสถานการณ์เนี่ยทำให้พวกเขาเตะในบ้านไม่ได้นะสำหรับมัคคาบี้เทลอาวีฟเทลอาวีฟครับหกเกมท้ายเนี่ยพวกเขาชนะได้สี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งผ่านราคาได้สามเสียสองสูงไปเกมนึงครับจากทั้งหมดห้าเกมที่เปิดราคามาล่าสุดเสมอปาปอสไปที่ หนึ่งหนึ่ง ครับปาฟอสครับเตะหกเกมท้ายชนะสองเสมอสี่ผ่านราคาได้สองเสียสี่ทุกเกมที่เสมอเสียราคาทั้งหมดครับสูงแค่นัดเดียวจากหกเกม นัดแรกครับจบ หนึ่งหนึ่ง จบสกอร์ต่ำและเรื่องของเรทราคาในเกมวันนั้นเจ้าบ้านปาฟอสออกมาต่อครับที่ปปอทำให้เทลวิฟนะผ่านเข้าวินไปได้นัดนี้ในบ้านครับเปิดมาครึ่งลูกสูงต่ำสองลูกครึ่งหรือว่าอีกช้อย สองจุดสองห้า แต่ว่าน้ำอยู่สูงเนี่ยน้อยมากๆนะคือต้องบอกเลยครับว่าคุณภาพผู้นี้เนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันรูปเกมจากนัดแรกก็ถือว่ามีสถานการณ์ที่อ่ายังไงดีล่ะสูสีกันมากๆครับในเรื่องของการครองบอลหรือว่าจังหวะจบก็ตามครับเทลวิฟเนี่ยได้ประตูไล่ตีเสมอในช่วงนาทีที่เก้าสิบบวกสิบแล้วนะคือเกมจะจบอยู่แล้วอะเทลวิฟก็กลับมาได้ครับทำให้เกมวันนี้เนี่ยพวกเขายังมีลุ้นอยู่ในสถานะที่เป็นเจ้าบ้านแต่ว่าก็ต้องเตะที่ไม่ใช่ในบ้านจริงๆนะคือปาฟอสครับตีมองว่าวันนี้มีโอกาสสูงเหมือนกันนะที่จะคว้าชัยแต่เมื่อราคามันกั้นกลางมาแบบนี้เนี่ยโอ้โหอาจจะเป็นเกมยาวว่ะสำหรับมุมมองตีนะทางฝั่งของเทลวีฟไม่น่านะปาฟอสน่าจะยันอยู่ครับกับเรทที่ขึ้นมาครึ่งลูกไปที่ทางฝั่งของปาฟอสครับจัดไปคู่นี้ส่วนสกอร์รวมเนี่ยก็ยังคงมองไปที่ต่ำอีกครั้งครับเกมนี้น่าจะตึงๆแล้วก็หาทีมที่เอาชนะได้ยากทีเดียวครับสนามเจ็ดเด็ดแน่นอนครับเกมนี้เซเวตพบกับวิกตอเรียพาวเซนในรอบตีสองเซเวตหกเกมท้ายชนะสี่แพ้ไปสองเกมครับราคาเปิดมาห้าครั้งพวกเขาผ่านได้สามครั้งเสียไปสองเกมล่าสุดกับยังบอยเลยครับก็โดนไปเหมือนกันนะจบ สามหนึ่ง ครับแต่ว่าจุดหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือหกเกมท้ายเนี่ยพวกเขาออกเยือนนอกบ้านหมดเลยนี่คือเกมที่จะได้กลับมาลงเตะในบ้านของตัวเองสูงสามต่ำสองครับส่วนพาวเซนหกเกมท้ายชนะสามเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งเกมผ่านราคาได้เพียงครั้งจากหกครั้งครับ ล่าสุดเนี่ยกลับไปเตะในลีกจบ หนึ่งหนึ่ง กับคู่แข่งครับและเกมนั้นเนี่ยพวกเขาก็เสียราคาเพราะว่าเอาไปต่อคู่แข่งถึงหนึ่งสกอร์สูงไปสองจากหกนัดด้วยกัน Head to Head ครับคู่นี้พบกันเกมแรกเซอร์เวตคว้าชัยได้ หนึ่งศูนย์ ครับที่บ้านของพาวเซนสองเกมก่อนหน้าที่มีโอกาสได้พบกันเนี่ยจบเสมอกันด้วยผลสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ครับสกอร์น้อยมากคู่นี้ ตรงนี้ครับเปิดมาครึ่งลูกเป็นทางฝั่งทีมเยือนเซเวตยังคงมาเป็นต่อนะในเกมนี้หลังจากที่เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาไปลองที่ rate เดียวกันนี่แหละครับกับพาวเซนและเรื่องของสกอร์รวมสองลูกครึ่งครับมีโอกาสไหลลงเหมือนกันนะตรงนี้ ถือว่าเกมนี้เนี่ยเน้นๆไปได้เลยที่สกอร์ต่ำส่วนเลือกฝั่งเนี่ยโอ้โหมันเป็นทางฝั่งของทีมเยือนเนาะเปิดมาต่อสำหรับพาวเซนเนาะเปิดมาต่ออีกเกมแล้วก็เกมแรกในบ้านก็ต่ออยู่แล้วด้วยซึ่งก็แพ้ไปครับเกมนี้ ในบ้านเซเวตนี่ยิ่งแล้วเลยถือว่าเป็นงานยากกว่าเดิมอีกแน่นอนครับเซเวตเล่นเพื่อรักษาสกอร์อย่างแน่นอนรูปเกมทิศทางจากนัดแรกเนี่ยก็ยังคงเป็นพาวเซนนะที่เจาะส่วนใหญ่แต่ว่าพวกเขาเนี่ยเจาะไม่เข้าครับโอกาสจบเยอะมากยี่สิบห้าครั้งของบอลก็เหนือกว่าชัดเจนครับเตะในบ้านแต่ว่าความเฉียบคมเนี่ยมันไปไม่ถึงที่จะทำสกอร์ได้ครับตียังคงมองที่พาวเซนนะสำหรับเกมนี้โอ้โหด้วยรูปเกมนัดแรกเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันแล้วก็สกอร์มันยังไม่ห่างเลยครับแค่ลูกเดียวซึ่งโจทย์วันนี้เนี่ยคือตั้งมาแค่ครึ่งลูกเนี่ยก็แค่เอาชนะเซเว่นให้ได้เท่านั้นเองครับตีมองแบบนั้นนะเห็นด้วยก็ไปที่พาวเซนได้ครับโดนนำไปแล้วด้วยหนึ่งสกอร์วันนี้พวกเขาต้องไล่ตีเสมอเท่านั้นครับจัดไปคู่นี้ที่ต่อและสกอร์ต่ำเจ็ดคู่วินวันนี้ครับคู่แรกซาวบวกพบกับ เอส เค บานเกมนี้ติดไปที่ซาบวกนะแล้วก็ไปสูงครับด้วยความที่เกมแรกเนี่ยมันค่อนข้างจะขาดลอยอยู่แล้วและทิศทางเนี่ยไปทางซาบวกซะส่วนใหญ่ครับบานไม่น่าต้านอยู่นะวันนี้คาราบักเชลบอนครับไปคาราบักไปที่สกอร์ต่ำด้วย rate ราคาที่เปิดมาส่วนไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับมโมพบกับริการ์ดครับเกมนี้ติดไปที่มโมนะลูกครึ่งเชื่อว่าเอาได้ครับเกมแรกค่อนข้างจะขาดลอยอยู่แล้วไปสูงด้วยสเตอัวพบกับสแกนดิจาเกมนี้ไปที่สกอร์ต่ำเหมือนครับส่วนแนวทางเลือกฝั่งเดี๋ยวเจอกันในไลน์ต่อกับปักหมุด วี ไอ พี คู่ถัดมาครับพานาธิไนกอสพบกับเรนเจอร์ไปที่เรนเจอร์ครับทีมรองและไปที่สกอร์สูงมาคาบิเทลวิปปาฟอร์ดครับเกมนี้ติดไปที่ปาฟอร์ดไปต่ำครับเกมสุดท้ายเซเวตพบวิกตอเรียพาวเซนที่เพิ่งวิเคราะห์จบกันลงไปเมื่อสักครู่เนี่ยตีเลือกที่ทีมต่อพาวเซนครับอย่างน้อยหนึ่งสกอร์เอาคืนให้ได้แล้วก็จะได้ลุ้นต่อครับและไปที่สกอร์ต่ำด้วยวันนี้ดังนี้ครับสำหรับแนวทางปักหมุดวีเจอกันในไลน์นะครับคลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้สำหรับวันนี้ฝากกดถูกใจครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตีหน่อยนะครับ Subscribe ไว้ได้เพื่อติดตามกันจะได้พบกันแบบนี้ทุกวันลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ